สวัสดีครับ World of Speed เก้าเก้าห้าหนึ่งครับมาพบกับท่านอีกเช่นเคยครับหลังจากเที่ยวงานมอเตอร์โชว์กันสนุกสนานแล้วครับมาชมการแข่งขันกันครับ TOYO TIRES RACINGCAR THAILAND สนามที่ห้าครับสนามศิระเซอร์กิตพัทยาครับท่านผู้ชมครับของรุ่นการแข่งขันครับในรุ่นของ เอฟ หก แล้วก็ในรุ่นของ โอ พี โอ เค หนึ่งจุดห้า ครับเอามาดูรุ่นแรกครับเลยรุ่นของ เอฟ หก ครับเป็นรถเลโทรถยุโรปโอ้โหรถเก่าๆนี่รถหลายสิบปีเลยทีเดียวล้อหน้าล้อหลังขับสี่รวมกันเลยครับ เอฟ หก นี่ในรุ่นของ เอฟ หก นะครับเป็นรถเครื่องยนต์เทอร์โบปีนู้นแปดหกลงไปครับแต่ยางบังคับครับ อาร์ แปดแปดแปด อาร์ แล้วก็ในรถยุโรป เอ็น เอ หลังปีแปดหกลงไปเหมือนกันครับโอ้โหปีแปดหกนับเรายังเกิดก็ยังไม่รู้ใครเกิดก่อนไม่รู้แต่ผมเกิดไม่ทันครับ <laughs> เอามาดูเกมการแข่งขันเปิดเกมขึ้นมาหมายเลขสองครับเซฟานหมายเลขสองเซฟานขึ้นนำมาจากฝูงและมีหมายเลขยี่สิบสามนี่คริสคริสนี่ตามมาเป็นอันดับที่สองไอ้คู่ปรับเจอคู่ปรับเก่าอีกแล้วคู่นี้ครับนักแข่งต่างชาติทั้งคู่ครับคริสกับสเตฟานโดยมีสตีเวนครับโหลหมายเลขหกนะตามมาเป็นอันดับที่สามหัวแถวนี้เป็นต่างชาติไปเลยครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นี่ครับ บี เอ็ม คันสีดำแล้วก็ บี เอ็ม แล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามคันเลยครับหนึ่ง สอง สามนักแข่งต่างชาติคริสเซฟานแล้วก็สตีเวนครับโดยมีอัคเดชไม่ใช่อัคเดชอัควัตอัควัตพัฒน์ศิริหมายเลขสิบสามตามมาเป็นอันดับที่สี่เอาเลยดูให้ดีครับดูให้ดีครับสองนี่เซฟานจะไหวไหมเซฟานนี่ก็อายุเยอะแล้วครับพูดไทยคล่องครับแกล้งโง่แกล้งโง่บางทีพูดพูดไทยได้ครับแบบไอพูดไทยไม่รู้เรื่องแต่พอสาวๆขึ้นมาป้อเป็นไก่แจ้เลยครับ <laughs> เฮ้ยเอาละมาดูอันดับที่สามนี่ห้าสิบสามมาอีกคันหนึ่งครับเศรษฐวิทย์คุณารัตน์อังกูลครับลงในรุ่นของ เอฟ หก ซี พี่เต๋าของผมมาแล้วครับพี่ตีมาแล้วครับแว็กซี่คันที่ขาวๆนี่ <laughs> แว็กซี่ตัวเจ็บเหมือนกันครับหมายเลขยี่สิบสี่อัมพลผมช่วยฮะพี่ตีของเราสู้ยิบตาเหมือนกันแรงคันนี้แรงคันนี้แรงแต่แต่อยู่ที่คนครับรถมาแรงอยู่ที่คนนะคนคนจะแรงเหมือนรถหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นี่เต่าครับเต่าเครื่องยนต์เครื่องยนต์ไม่มีเครื่องยนต์ครับเปิดฝากระโปรงหน้าเครื่องยนต์หายครับ <laughs> เก้าสิบแปดเมืองเพียวสุจริตกุล เอฟ หก ซี ปกติเขามีเต่าอีกคันหนึ่งคันสีแดงวันนี้ไปไหนเต่าสีแดงไปไหนไม่รู้เอาไล่แล้วไล่ล่าแล้วครับตอนนี้อัมพลผมช่วยกำลังไล่ล่าแปดสิบเก้าโอ้โหแรงแล้วครับเทอร์โบทำงานแล้วเครื่องร้อนเอาแล้วครับโฟคันนี้เครื่องร้อนแล้วครับเครื่องร้อนทำงานแล้วคันนี้ครับนี่ดูช่วงล่างให้ดีครับแม่พี่ตีบอกช่วงล่างลงทุนไปหลายแสนเลยทีเดียวเอาละปีนี้นะปีปีหกเจ็ดนี่กะขอแชมป์หน่อยขอแชมป์หน่อยในรุ่นของ F เอฟ หก ยู รถยุโรปรถยุโรปอ่ามีรถ Japan รถยุโรปอ่าเทอร์โบไม่มีเทอร์โบอ่า มาดูหนึ่งกับสองเอ้าสามหายไปไหนวะหนึ่งกับสองอยู่นี่ยี่สิบสามยี่สิบสามตกไปอยู่สองแล้วตอนนี้เซฟานขึ้นนำยังนำเออยังนำอยู่ผมยังนำนี่แดงสีแดงอยู่นี่สี่สองสองสี่ไอ้สี่สิบสองกวินปริธานประเสริฐนี่บอกแล้วโฟกแดงโฟกแดงมีอีกคันหนึ่งโอ้โหแรงเหมือนกันเอาพิตีสู้กันหน่อยขาวกันแดงครับโฟกสวาเกนเหมือนกัน ไม่มีเครื่องยนต์หน้านะครับคันลงไปอยู่ข้างหลังหมดเลยครับ <laughs> เปิดฝาโปร่งหน้าเเครื่องหายก็เว้ย โอ้ยกวินกวินวิ่งหนึ่งนาทีหนึ่งเก้าในขณะพี่ตียี่สิบสี่อัมพลพรมช่วยนี่วิ่งนาทีหนึ่งหกว้าวบอกแล้วบอกแล้วรถมันแรงรถมันแรงคันสีขาวของนาตีอัมพลพรมช่วยนี่เขาแรงเขาแรง เอาเอาแค่กี่รอบเอาสิบรอบเลยโอ้โหวิ่งสิบรอบเลยเอาเอาสิบรอบกับสิบรอบเลยทีเดียว รุ่นนี้เก็บคะแนนสะสมครับชิงถ้วยประธานนะครับอืมต้องวิ่งเยอะหน่อยวิ่งนอมแนมนอมแนมห้ารอบสี่รอบไม่ได้ต้องเอาให้อึดไปนะครับสิบสามไมล์คันโผล่เข้ามาเอาพักกันสักครู่เดี๋ยวมาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
สร้างประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง เจ็ด เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall สี่ Impact เมืองทองธานี
เมื่อคนกับรถรวมกันเป็นหนึ่ง เทคโนโลยีจะผสานกับจิตวิญญาณ บนเส้นทางสู่ชัยชนะ เร็วดั่งใจพุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one New Yamaha อาร์ สิบห้า
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันโก Engine Protection Costing รักษาเครื่องยนต์ดูให้ใหม่เงางาม ทำได้เองที่บ้านด้วยแว็กวัน หลังจากไปดูแว็กวันโกเคลือบเครื่องยนต์ให้เงางามกันแล้วของแว็กวันมาดูในสนามกันก่อนว่าเครื่องยนต์จะเงางามหรือเปล่า หนึ่งกับสองนึกขึ้นมา คลิปขึ้นมาแล้วครับตอนนี้โอ้โห ปิดประตูใส่หน้าแบบชี้กระดาษเลยทีเดียวคิดประแรมนี่เอ้ยไม่ใช่พิษอ่าคิดประแรมนี่ขึ้นมาเป็นเจ้าฝูโอ้นวดมานานนวดมานานจริงๆเขาขึ้นได้นานแล้วเขารอรอจังหวะนวดให้นุ่มครับแต่ฟานตกไปอยู่อันดับที่สองครับแต่ฟานหมดแรงหรือเปล่า พีเตอร์เตฟานตัวเล็กครับตัวใหญ่ไม่ใหญ่ครับเตฟานนี่น่ารักน่ารักผมมานั่งคุยมาแล้วโอ้ยผมเมื่อยมือเลยครับแต่พูดไทยได้แกล้งเมื่อยมือนี่คันนี้มาดูซ้ายเลยดูโฟอีกคันหนึ่งครับหมายเลขสิบสามอัครวัฒน์พัฒสิริครับโอ้โห วงสวาเกนนะครับแหมมีสองสามคันเลยทีเดียวเต่าสองครับคันนี้อีกคันหนึ่งครับ แรงคันนี้ขับหน้าครับโฟคันนี้ขับหน้าครับ ดูไกลๆเหมือนสตาร์เลสเลยครับแต่ไม่ใช่เป็นโฟกสวาเกนครับโฟกข้างหลังไมคันครับอัมพลผมช่วยพี่ตีมาแล้วโฟกไล่โฟกโฟกไล่โฟกอัมพลผมช่วยหมายเลขยี่สิบสี่ครับ มาขึ้นมาอยู่อันดับอันดับที่เท่าไหร่เอออันดับที่ห้า ฝากระป๋องเปิดรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายของคริสครับเอายังไงหกหมายเลขหกกับสิบสาม หกกับสิบสามยังไงสเตเฟนอัครวัฒน์นี่คู่นี้ครับอันดับสามและอันดับที่สี่ครับคู่นี้นี่ บี เอ็มกับโฟร์กับรถยุโรปทั้งคู่ครับเยอรมันเยอรมันกับรถยุโรปเยอรมันรถเยอรมัน <laughs> เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่รอบสุดท้ายแล้วเหลืออีกครึ่งสนามเท่านั้นครับสำหรับสิบสามกับหกแม่นี่หนึ่งกับสองครับหนึ่งกับสองจะเอาคืนครับสเตฟานสเตฟานจะเอาคืนสเตฟานแม่ไงภรรยานะยืนอยู่ข้างบอกดังไงเมื่อหูนำมาตลอดนี่มาพลาดท่าท้ายเกมนี่เดี๋ยวกลับไปโดนตบ <laughs> ตบตัวตัวเล็กเท่ากันใกล้ๆเคียงกันแฟนก็น่ารักอ่าเรียบร้อยคิดแฟลมครับอันดับที่หนึ่งหมายเลขยี่สิบสามสเตฟานอันดับที่สองแล้วก็ซีเว่นมาอย่างซีเว่นมาเป็นอันดับที่สามอัครวัฒน์ที่สี่แล้วก็มาจะไงทิโมตี้ทิโมตี้มาเป็นที่ห้าเลยครับโอ้โหพลิกล็อกรอบสุดท้ายนี่เองครับเรียบร้อยพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
I'ma get it how I wanna get it, you don't get it. I can do anything, I don't got a limit. I'ma make my mind up, I'm committed. It might take some time, might take a minute. I won't give up, I don't give a shit. I do what I want, what I wanna do it.
เบรกอย่างมั่นใจใช้ Run Stop
ชีวิตมีสีสัน สปอร์ตมันไม่มีจืด New Yamaha Aerox สีสันมันใหม่ที่สุดแห่งสปอร์ต automatic อัจฉริยะ
ใหม่ All New เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซี ซี อี เอส พี Plus ท้าทายเส้นทางเมืองสไตล์ เอส ยู วี Bike All New เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันโกเปรปิกคลีนเนอร์สเปรย์ทำความสะอาดคราบฝังลึกอย่างง่ายดาย กลับมาชมกันต่อครับหลังจากกาแฟ หกรถเบาะแล้วต้องใช้แว็กวันขจัดคราบเบาะของท่านให้เงางามมาดูในรุ่นของ โอ พี โอ เค หนึ่งจุดห้า โอ้รถจะน้อยไปนึงครับมีรถหกคันครับรุ่นนี้ไอ้หาไทยชัยวันครับมาตัวนี้ไม่สบายอยู่โรงพยาบาลครับอันหายไปวันนั้นน้องรัก <laughs> หนึ่งหนึ่งหนึ่งธเนศชูเชิดมาอีกแล้วรถเยอะครับสามสามสามนี่เป็นของศิรเมธตั้งสุธีนนทกุลครับ แล้วก็หมายเลขสามสามหาไทยชัยวันหนึ่งหกแปดนี่นันทวัฒน์ชำนาญหกสิบเจ็ดพีรพงศ์ห้าสิบเก้า อาร์โออาร์โอไอไอละโอแม่อูเรียกยากอย่างอาร์โอ <laughs> เอายังไงเฮ้ยสามสิบสามหาไทยชัยวันออกจากป่าทางพิษไปเกิดอะไรขึ้นโอ้ยไทยชัยวันเข้าพิษไปเมื่อสักครู่นี้ไม่รู้มีอะไรเกิดขึ้นไม่รู้นี่ครับคันนี้ครับเออไม่มีปัญหาครับเอามาดูกันก่อนครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับขึ้นนำธเนศชูเชิดคันนี้ครับรถเยอะจริงๆลงทุกรุ่นนะครับหนึ่งหกแปดหกแปดนันทวัฒน์ชำนาญตามมาเป็นอันดับที่สองฝนตกฝนตกแต่กบไม่ร้องนะครับพีระไม่มีกบครับมีแต่เสียงรถยนต์เสียงอุ้มบึ้นบึ้นเสียงอบอบอบไม่มีครับฝนตกอีกแล้วครับตอนนี้แข่งกันด้วยฝีมือและยางที่ใช้ต้องใช้ยาง อาร์ แปด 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 อาร์ นะครับเครื่องยนต์นี่ twin cam กับ single cam ครับอ่า single cam กับ cam เดียว twin cam นี่ ก็ cam คู่ <laughs> แต่ยางบังคับยางนะครับบังคับยางใช้ยางของโตโยต้าครับยาง อาร์ แปด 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 อาร์ ครับนั่นเห็นไหมเห็นไหมฮ่าฮ่าเครื่องยนต์สี่สูบนะครับหกสูบห้าสูบสามสูบไม่มีครับไม่ให้ครับเอาสี่สูบเท่านั้นครับ <laughs> บังคับ cam บังคับ cam cam คู่ cam เดียวอ้าวนี่คือผู้นำครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งยังเป็นจ่าฝูงยังเป็นผู้นำเวลารอบของเขาหนึ่งนาทีสองสี่โอ้โหเวลา drop ไปเยอะเลยครับไปเจอฝนนี่ถ้าถนนแห้งเนี่ยเขาวิ่งหนึ่งนาทีหนึ่งสามหนึ่งสี่ตอนนี้วิ่งหนึ่งนาทีสองสี่นะครับหายไปเยอะเลยทีเดียวเวลานี่ หมายเลขหนึ่งหกแปดนันทวัฒน์ชำนาญลงในรุ่นของเอโอเค หนึ่งจุดห้า เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีนี่มาแล้วสามสามสามศิระเมธศิระเมธ ศิระเมธนี่ไม่ไม่เคยขับเห็นรุ่นนี้ไม่ไม่เคยเอารถแบบนี้มาขับเลยศิระเมธของเขานี่ วันนี้เอาตัวนี้มาขับนี่ อืมเซลซิตี้ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเซลซิตี้มันไม่รู้เห็นแบบๆไม่รู้ดูเองแล้วกันครับไม่มีปัญหาครับอยู่อันดับที่สามศิระเมธ ศิระเมธตั้งสุธีนนทกุลครับ หนึ่งจุดห้า กำลังมีการไล่ล่ากับณัฐวัฒน์ชำนาญรุ่นเดียวกันในรุ่นของโอเค หนึ่งจุดห้า แต่สำหรับธเนศเชลเชิดนี่หมายเลขหนึ่งหนึ่งนี่ลงในรุ่นของ open ไปสู้กันนู่นกับอาไทยชัยวันนะครับอ่า open เหมือนกันแล้วก็ ไออาราโออาราโอนะอาราโอคาซาคาซาคุโตะอ่าคาซาคุโตะครับคาซาคุโตะนี่ใช้รถหมายเลขห้าห้าห้าอ้าวรถมีปัญหาครับต้องออกจากการแข่งขันไปแล้วครับเป็นนักแข่งต่างชาติอีกคันหนึ่งครับลงในรุ่นของ โอ พี พักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัปลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus
N-Max Max เอาเรื่อง สปอร์ต พรีเมียมเหลี่ยมมุมไหนก็โดนหมดอะ หล่อต้องจัด N-Max เลยดิ
รายการ World of Speed นำเสนอโดย President Black One เอส ซี Waterless Wash and Wax สเปรย์ล้างรถพร้อมเคลือบแห้งเร็ว เอาละครับมาดูกันต่อครับหลังจากลุยกันฝนตกๆแล้วล้างรถด้วยแว็กวันครับเคลือบสีให้สดใสมาดูกันต่อครับเอาและสามสามสามกันสาม สาม สาม สามกันสามศิลเมฆกับหาไทย อ่าไม่เป็นไรครับทีมเดียวกันเราเห็นรถแล้วทีมเดียวกันไม่มีปัญหาครับทีมเดียวกันเกียร์เสียได้ป่ะไม่มีเกียร์เสียป่ะไทยนี่โอ้กระไทยขึ้นนำเลยโอ้ยโอ้ยเมื่อกี้ออกจากปากทางพิษขึ้นมาอยู่อันดับที่สองเลยครับตอนนี้หไทย บอกแล้วเจ้าออฟนี่ หนึ่งหกแปดยังไงเฮ้ยหนึ่งหกแปดเบาครับนันทวัฒน์เกิดอะไรขึ้นหนึ่งนันทวัฒน์นี่อยู่อันดับที่สองเกิดอะไรขึ้นหไทยอยู่ที่สามนะครับเมื่อกี้ไม่ใช่อยู่ที่สองนะครับหไทยยังอยู่ที่สาม หนึ่งหกแปดสิครับอยู่อันดับที่สอง จับตาดูหไทยครับแรงจริงๆครับแรงจริงๆหไทยวิ่งหนึ่งสองหนึ่งในขณะที่ หนึ่งหกแปดนันทวัฒน์หนึ่งสองสี่ครับ ไทยไล่เบียดเข้ามาเบียดเข้ามาโอ้โหไหวไหมไหวไหมโตโยต้ากับฮอนด้าครับโอ้โห นันทวัฒน์ใช้โตโยต้าวีออนครับนะในขณะที่ไทยใช้ใช้ซิตี้ ฮอนด้าซิตี้ ก็น้ำกระจายมาเลยครับสำหรับนันทวัฒน์นี่ ในขณะที่หัวหัวขบวนนี่หัวขบวนจ่าฝูงนี่ธเนศชูเชิด ทีมเดียวกับไทยไทยวันครับตอนนี้โดนหามครับโดนหามครับหนึ่งหกแปดโดนหาม หามไปไหนหามเข้าป่าช้าหรือเปล่าไม่รู้โดนโดนไม่โดนโดนดิครับอย่างนี้นี่หาไทยขึ้นมาแทงขวาขึ้นมาเรียบร้อยหาไทยขึ้นมาอยู่อันดับที่สามคณะทวัฒน์ตกไปอยู่อันดับที่สี่ ต้องยอมครับร้อยอาตรงนี้อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงสามสามสามสี่เมตรตามขึ้นมาอีกคันหนึ่งครับหมายเลขสามสามสาม อ่า โอ้โหพลิกไปพลิกมาครับหนึ่งสองสามสี่ครับเข้ามาแล้วกลุ่มนี้โอ้โหไขพลาดไขโดนไขพลาดไขโดนแต่กลุ่มขุมหัวขบวนนี่เป็นของหนึ่งหนึ่งธเนศชูเชิดครับ ป๋าแก มีรถเยอะครับป๋าแกมีรถเยอะครับคุมอยู่หัวขบวนเลยครับคุมคุมอย่างนี้ดีครับอย่าแรงเนี่ย drop ลงมาหน่อยข้างหลังจะได้มันอย่าเดินรอบสุดท้ายเลยแล้วรอบสุดท้ายขึ้นมาเอาคืนครับนันทวัฒน์เอาคืนไทยไม่ยอมไม่ยอม ยกทำไมยกทำไมยกทำไมนันทวัฒน์ไม่น่ายกเลยโอ้โดนเอาคืนเลยครับไทยไทยเอาคืนมาอยู่อันดับที่สองครับธงหมากรุกรออยู่ข้างหน้าหนึ่งสองสามสี่ครับเรียบร้อยครับธเนศชูเชิดรับธงหมากรุกเป็นคันแรกตามด้วยหทัยชัยวันดับสองนันทวัฒน์ชำนาญดับสามศิรเมธตั้งสุธีนนทกุลดับที่สี่ครับ แล้วก็พิริยพงศ์ไม่จบครับแม่ออกการแข่งขันก่อนครับเหลือสี่คันเท่านั้นที่รับธงหมากรุกก็เรียบร้อยครับรายการ World of Speed ของเราจะนำภาพมันๆอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมชมกันอย่างจุใจเดียวไปเที่ยวงานมอเตอร์โชว์กันยังครับวันนี้งานมอเตอร์โชว์ที่เมืองทองธานียังมีถึงวันที่เจ็ดเมษายนครับอย่าลืมครับรถใหม่ๆรถไฟฟ้าเยอะแยะหมดเลยครับก็ขอขอบคุณครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารถจักรยานยนต์ฮอนด้าโช้คอัพ วาย เอส เอส แว็กวันผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่เบรกอย่างมั่นใจใช้รันซับครับ รายการ World of Speed ของเราวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมชาลวีเพชรภูมิธรรมนายงคนตัวดำดำพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ